แม่ครับ สายแล้วทำไมแม่ไม่ปลุกผมล่ะครับ
แม่ก็ปลุกแล้วไง
แล้วกับข้าวผมล่ะครับ
เททิ้งหมดแล้วจ้ะ นัดตื่นได้แล้วลูก นัดแม่บอกให้ตื่นไง
ยังเช้าอยู่เลยนะแม่ แม่ครับ สายแล้วทำไมแม่ไม่ปลุกผมล่ะครับ
แม่ก็ปลุกแล้วไง
แล้วกับข้าวผมล่ะครับ
เททิ้งหมดแล้วจ้ะ
อ้าวแม่ทำไมล่ะ
เอ้า นัด จำไว้นะ ต่อจากนี้ แม่จะปลุกนัดแค่ครั้งเดียวนัดจะตื่นหรือไม่ตื่นแล้วแต่นัด กินข้าวแม่ก็จะเรียกนัดแค่ครั้งเดียวนัดจะกินหรือไม่กินแล้วแต่นัด แล้วถ้านัดลืมของที่โรงเรียนแม่ก็จะไม่ไปส่งของให้นัดที่โรงเรียนอีกแล้ว แม้แต่ทำการบ้านแม่ก็จะไม่มายืนเฝ้านัด เหมือนเด็กๆอีกแล้วเช่นกัน นัดเป็นเด็กมัธยมแล้วนะลูก นัดจะต้องโตขึ้นต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นต้องรู้จักหน้าที่ของตัวเองแล้วก็มีวินัยกับตัวเอง เข้าใจไหมลูก
ผมเข้าใจแล้วครับ แต่นี่ก็สายมากแล้วแม่ช่วยไปส่งผมที่โรงเรียนหน่อยได้ไหมครับ
ไม่จ้ะ
ทำไมอะแม่ ปกติแม่ก็ปลุกผมทุกวัน กับข้าวก็ทำให้ผม แล้วทำไมวันนี้ไม่ไปส่งผมบ้างล่ะครับ
นัด พ่อแม่กำลังสอนลูกไง ลูกโตแล้วลูกจะต้องรู้จักหน้าที่ของตัวเองวันนี้ถ้าลูกจะไปสายนั่นก็เพราะการกระทำของลูกเอง ลูกตื่นสายลูกก็ไปสายแม่เรียกนัดกินข้าวแล้วนัดไม่กินมันก็จะไม่มีข้าวให้นัดกิน และที่แม่ไม่ไปส่ง ก็เพราะนัดตื่นสายเอง นัดต้องรับผิดชอบตัวเอง ไปเองเถอะลูก
ผมเข้าใจแล้วครับแม่ งั้นผมไปโรงเรียนก่อนนะครับ
จ้ะ
สวัสดีครับแม่ เออแม่ ผมรักแม่นะครับ
วันนี้ที่แม่ไม่ยอมไปส่งลูก เป็นเพราะอยากให้ลูกได้เรียนรู้ และเข้าใจถึงการมีวินัยในตนเอง ทุกอย่างที่แม่ทำก็เพื่อตัวลูกเอง ลูกเป็นลูกผู้ชาย สิ่งสำคัญคือหน้าที่และความรับผิดชอบ ถ้าแม่ไม่อบรมสั่งสอนลูก แม่ก็จะเป็นแม่ที่บกพร่องต่อหน้าที่ ถึงเวลานั้น ลูกจะอยู่ด้วยตัวเองได้ยังไง สักวัน ลูกจะเข้าใจเอง ว่าการมีวินัยนั้นสำคัญแค่ไหน